บรรยากาศข้างในครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ เออนครวัดกันนะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นครวัดอยู่ข้างหน้าตรงนี้ ตอนแดดร้อนมากเลย แดดยังร้อนอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันฮะ แดดยังร้อนเลย แดดดีกู อันนี้กระดาษตั้งไว้เหรอ
ฮะ นะ ดาวตามหนึ่ง
เดานะ ร้อน แดดร้อนมากเนี่ยถึงแล้วนครวัดฮะ ดูข้างบน แดดโคตรร้อน จะร้อนไปไหน
พอแล้ว
นะ
ជ្រុងមុំ
มีรถเหยียบน้ำอยู่เนี่ย เป็นน้ำ มันร้อนเลย นี่เห็นไหมนครวัดทางนู้น
นั่นแหละทอดให้ไม้
เนี่ยเราไปเดินดูนครวัดกัน ไปทางนู้น แดดเต็มใจร้อนมาก ร้อนมาก นี่นครวัด อย่างร้อนเลย เราไปดูข้างในกันดีกว่าไป นี่บรรยากาศข้างใน <gasps> ชื่นใจ นครวัด บรรยากาศโคตรร้อน ร้อนมาก
เรา
អារាននោះលោកណាច់ទីល្មម
เข้ามาข้างในนะครับถ้า ในนครวัด ดูข้างในครับ ยังร้อนเลย นี่บรรยากาศด้านไหน ร้อน เนี่ย เข้าดูหน่อยกัน นี่คือบรรยากาศด้านข้างนะครับ โอ้บรรยากาศ บรรยากาศด้านในครับ นี่เป็นอย่างนี้ ผมก็ไม่เคยมาเพิ่งมาครั้งแรก แอบน่ากลัวอยู่นะ แอบน่ากลัวอยู่นะ ด้านนี้เป็นพระใหญ่ เป็นพระใหญ่ ไม่รู้อยู่กี่พันปีแล้วอะ สูงมาก เดินไปดูทางนู้น รูปแกะสลัก เข้าอย่างนี้ โอ้ เนี่ยบรรยากาศข้างนอก ร้อนมากเลยนะ มาดูบรรยากาศ เอ๊ะ ที่วัดใหญ่กัน นี่ มาดูบรรยากาศข้างใน แดดยังร้อนเลย จงไป นี่เขาจะถูกอ่ะ <laughs>
កូននេះเอาไว้
นี่ แดดร้อน
เอาលេងគងវាយ
ฮะ บรรยากาศสวยนะ ลมหน่อยนะแจ๋วเลย เดาเข้ากัน
ក្តៅ ក៏ស្លាប់
เดาไม่ผิดไหม
មកក្តៅនោះនៅលេងគងកើត
เออ ถึง ข้างหน้านครวัดแล้วนะครับ ร้อนมาก เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านในกันนะ เป็นยังไง เนี่ยถึงข้างในแล้ว แดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลย นครวัด แป๊บได้แล้วต่อ ได้แล้วต่อ น่ะได้กัดเมาเนี่ย ได้กัดได้ น่ะ นี่เราขึ้นไปดูข้างในกัน บรรยากาศข้างในครับ แล้วเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับเป็นยังไงไป แต่ตอนนี้ร้อนมาก
บรรยากาศ ร้อนตับไหม้ฮะ นี่ ต้องมีร่ม ไม่งั้นไม่ไหว ดู โคตรร้อน นะเดี๋ยวจะเข้าไปข้างในกันละ จะเป็นยังไงไปดู ไม่เคยมาเหมือนกัน
นี่คือด้านใน ไม่จะตื่นสิ ร้อนมากเดี๋ยวเข้าไปดูด้านใน ข้างในกัน ด้านในฝั่งนี้ คือ ลูกแกะสลักเต็มเลย ตุ้งเขาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้ จะเดินไปดูฝั่งนู้นกันนะ ร้อนมากเลย รูปแกะสลักนะฮะเต็มเลย นี่ ไปไง อ๋อทางออก นี่ รูปแกะสลักเก่า ไม่รู้อยู่มากี่พันปีแล้ว นานมากแล้ว นะ แกะสลักเก่าๆอ่ะ เหมือนมีรอยน้ำท่วมเลยสมัยก่อน นี่เศียรพระหาย บรรยากาศข้างในเฮ้ย มีน้ำอะไรด้วยอ่ะ มีมีน้ำน้ำหยดเนาะ เพื่อพระอะไรมั่งไม่รู้อ่ะ คุณผู้ชมก็ดูเอานะฮะ นี่สร้างเมื่ออะไรนะ เก้าสามอ่ะ หวยหวย นี่เป็นพระองค์ใหญ่นะครับ มีที่บูชาเนี่ย เขาก็มาบูชากันนะ เนี่ยที่บูชา นี่เราก็จะไปดูด้านด้านในกัน ด้านในข้างบนกันนะฮะ สูงมาก ดูข้างหลัง เสียงสูงเลย นี่ฮะด้านนี้ ดูด้านในข้างนี้ ด้านนี้นี่ นี่เป็น ปราสาท จุดสูงสุดแล้ว นี่ ใครไม่เคยมาดูเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปชมรอบๆกันครับ จะเดินไปดูรอบๆกันฮะ รอบๆรู้เป็นไง ไม่เคยมาเหมือนกัน แต่แดดโอ้ my god ร้อนมาก ข้างบนนี้ไม่รู้มีอะไรเลย ร้อน เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดินไปดูรอบๆกัน เอาเรื่อง สวยอะ เขาสร้างใหม่หรือเปล่า สีเหมือนใหม่เลย ลานตะเลย ลานตะเลย
ឡើងទៅมันចុះទៅនោះចុះទៅ នោះរួចអត់
ได้เลย ได้เลย ล่าง ล่างเด้อ
ហ៎
ได้แต่ไปตลอดอ่ะ เราตรงนั้น ไป นี่รูปอัปสราเมื่อกี้เขาบอกว่าห้ามเอาลม แล้วก็ ห้ามเอาลมเข้า โทรศัพท์มือถือห้ามเอาขึ้นไป แล้วก็ให้ถอดหมวกถอดแว่น แล้วขอให้ถอดทำไม เลยไม่ขึ้นไป เลยนี่เมียเก็บ เลย เราจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพาเที่ยวแค่นี้ เดี๋ยวไปดูคลิป อี พี ต่อไปครับเป็นยังไง อี พี นี้ แดดโคตรร้อน เจอกันครับ อี พี หน้า บ๊ายบาย